สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับผมเอาละครับช่วงเย็นนะครับแมงกะบี้ก็จะมาทำการเปลี่ยนไฟโซลาร์เซลล์นะครับเนื่องจาก ไฟโซลาร์เซลล์ที่ผมติดไว้ที่บ้านแม่นะครับมันไม่ติดช่วงคืน นะครับผม ก็เดี๋ยวต้องส่งเคลม บริษัทที่ผม สั่งซื้อมานะในเพจนะครับผมเคยส่งไปเคลมแล้ว ได้อันใหม่มานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอันที่ผมใช้ สำรองเนี่ยเอาไปติดให้นะครับทุกคน อันนี้ก็คืออันที่สำรองนะครับ คือสองอันนี้คือผมยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ก็คือเราสามารถพก ไปส่องสว่างตรงไหนก็ได้นะครับคือ เรายังไม่ได้ทำการติดตั้งนะครับ อันนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรามาเดินตรงจุดบริเวณบ้านแม่นะครับ นี่นะครับทุกคน ก็คือมันกลางคืนมันไม่ติดเลยครับ กลางวันชาร์จไฟอยู่แต่ว่ากลางคืนมันไม่ติดนะครับ ก็ลองเอารีโมทเปิดแล้วมันก็ไม่ติดนะครับ สรุปแล้วก็ ต้องเปลี่ยน นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องนะครับ ครับทุกคนครับผมก็จะขึ้นไปนะครับ ขันมันออกมานะครับ คลายน็อตนะครับ ต้องใช้บันไดเหล็กนะครับ เอฟ ซี มันอยู่สูงเนาะนี่ ก็คือเราต้องคลายน็อตแล้วก็เอามันออกมาแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่ง ขันใส่แทนที่นะครับ เพราะนี่ผมก็เป็นเป็นคนติดตั้งเองนะครับ สอง เดี๋ยวนะครับ สิบสองหรือสิบสาม มันก็จะมีน้ำฝนนะครับทุกคน เพราะว่า ด้านบนอ่ะมันจะมีไอตัวร่องอยู่นะฮะ โอเค ถ้าอย่างนี้คือผมก็จะเห็นน็อตนะครับ เมื่อกี้มันไม่เห็น อ๋อ ต้องใช้เบอร์สิบสาม อีกมือหนึ่งต้องจับให้แน่นนะทุกคนนะ อันนี้ก็คลายน็อตออกแล้วนะครับ น็อตมันมีอยู่สี่ตัวนะครับ เอาละนะครับ เราก็จะเอา อ่ามือจับแน่นๆนะทุกคน อึ๊บ ครับตอนนี้ผมก็ได้ เอาอีกอันหนึ่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ฮึบ ฮึบ เดี๋ยวนี้เราคลายน็อตก่อนนะครับ รู้สึกว่ามันจะ คับนะครับ อ่า โอเค เราก็จะขันนะครับ ขันน็อตนะครับให้มันแน่นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเอามือขันก่อนนะครับ แล้วค่อยเอากุญแจนะฮะ ฮึบ ตรงนี้ก็เริ่มแน่นแล้วนะครับแล้วก็ใช้ กุญแจขันได้เลยนะครับ แต่ขันค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะ ฮึบ ผมก็ ก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับเพื่อให้มันเห็นนะครับมันนี้มันไม่เห็นฮะ เดี๋ยวนะ โอเคหมุนขวา ช่วงคืนก็จะได้มีแสงสว่างส่องเห็น นะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าไฟนะครับ ถ้าเราติดโซลาร์เซลล์แล้ว แต่ว่าที่ผมซื้อมาบางทีมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างครับ มัน ไม่รู้จะพูดยังไงนะนะครับ เดี๋ยวอันนั้นต้องส่งส่งเคลมทางร้านนะครับ เอฟ ซี พอซื้อมาอันนึงก็พันพันสี่นะเนี่ยตัวเนี้ยพันสี่ ถ้ามันเสียอย่างนี้คือมันเสียดายเงินครับ ถ้าเกิดมันใช้งานไม่ได้นะ เราต้องขันให้แน่นนะ เอฟ ซี อ่า ต้องดูให้มันแน่นนะครับ โอเค ก็จะลงแล้วนะครับ เอาครับ นี่ครับผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวคืนนี้นะครับก็จะติดนะครับ ก็จะมีไฟแดงๆนะครับกระพริบอยู่นะครับทุกคน ก็ถือว่าโอเคละ คือตอนนี้นะครับ ที่บ้านก็จะมีไฟโซลาร์เซลล์ อยู่ห้า ห้าดวง นะครับมันก็จะมีสำรองสองดวงนะครับ พอผมยังไม่ได้ติดตรงไหนนะครับ เอาไว้ส่องสว่างภายในตัวกระท่อมนะครับสองอันนั้นก็คือตรงเนี้ย มันเสียไปหนึ่งเราก็เอาอันสำรองมาใช้ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้ตรงนี้ก็จะติด นะครับส่วนอีกสองอันที่ติดตรงบ้านตรงนู้นมันติดอยู่แล้วนะครับ อีกอันหนึ่งตรงศาลปู่ตายังไม่ได้เช็คนะครับกลางคืนต้องขี่รถ มอเตอร์ไซค์ไปดูว่า กลางคืนมันติดไหมถ้าติดก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าถ้าไม่ติดจะต้องเอาตัวนั้นไปสำรองอีกตัวหนึ่งครับแล้วก็ ส่ง โซลาร์เซลล์ที่ มันไฟไม่ติดกลับไปที่ยังบริษัทที่เขา ทำขายเพื่อให้เขาซ่อมให้นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็นะครับติดโซลาร์เซลล์นะครับให้แม่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวก็จะเอาบันไดนะครับไปเก็บแล้วนะครับ กลางคืนก็จะได้มีไฟนะครับส่องแสงสว่างนะครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับจะได้ดูไม่มืดนะครับทุกคน ก็ค่อยๆทำไปเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าโซลาร์เซลล์ที่ซื้อมามันอาจจะ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะแต่ถ้าเกิดว่ามันซ่อมได้ก็โอเคนะครับ ซ่อมบำรุงได้ให้มันติดเหมือนเดิมก็โอเคอยู่นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ